เชี่ยเอ้ย กูไม่ได้เล่นเลยสัตว์ หาย ลบทิ้งแม่งเลย เกมกากเอ้ย อย่าทุกผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะ ลบทิ้งแม่งเลยนะครับ เกมดิมารีที่กูเก็บมานะครับ เพราะกูไม่เสียดายเมสซี่นะครับ อี ลาก่อนนะ ไอ้ เหี้ย ไอ้ส้นตีน ลาก่อนแล้วไอ้สัตว์กูออกก่อน ออกก่อนทีม5ดาวของกู กูไม่เสียดาย ทิ้ง กูทิ้งแล้วนะ ตัวที่กูสะสมมาได้ กูลบแล้วเกมกวนส้นตีนมาก ลาก่อน ดีมาลี เย้ เดี๋ยวลบทิ้งแม่งไอ้สัตว์ หัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วรู้สึกว่ามันจะล้ำเส้นบ่อยมากอะ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ